ม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่บ้านใหม่
เลิกงานแล้วพี่น้องเออพี่น้องกินข้าวอะจัดให้หมูเทศก่อนนะคะทุกคน
อืม ได้ครับผม
ข้างๆก็มี
หลัง หลังจากที่เขาเขาบอกว่าไงนะเอาเงินไปซื้อบ้านเบิดว่าติ
เออ นี่แหละค่ะ ความแท้ที่แท้ทรูความจริง
อืม <laughs>
นี่บริเฮ็ดกับข้าวด้วยค่ะ
เบิ่งบรรยากาศครับ อือหือ
วันนี้แม่ทำกับข้าว มามาซิมก่อนเนี่ย อืมพี่น้อง อือหือแบบ
แซ่บบ่ ครัวก็ทันได้มีเนาะทันได้เฮ็ดเนาะ
บ่มีอย่างเลย ตอนนี้ชีวิตบ่มีอย่าง
<laughs>
มีแต่ข้าวกล่อง
เออ
เลิกงานมาหิวข้าวค่ะพี่น้อง
เออ
อืม
สินอนไหนสินอนจั่งใด
อืม บ่รู้คือกัน ปากสามตากับบ่มีค่ะ อืม
โอ้ต้องไปหาซื้อก่อนเนาะครับมื้อนี้
ถูกต้อง
ทักปักตามตากับพัดลมก่อนนะ
หมอนเสื่อผ้าห่ม
เออ เออ
นอนกอดกันเดินมาเนี่ย
โอ้ย <laughs> คักขนาดแล้ว
แบบ happy ending
เออ <laughs> ได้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 เบิดครับนะ
ได้บ่ ลองเบิ่ง
โอ้โหบ้านหลังบักใหญ่ แต่บ่ทันได้มีสาด
บ่มีหยังค่ะสารก็บ่มี อืม
อืม เพิ่นบอกว่า built in อีกโดนบ่ครับ
ประมาณ หนูคิดว่าปีใหม่
ปีใหม่ว่าสิได้เข้ามาอยู่
ปีใหม่น่าจะเสร็จค่ะ
ปีใหม่สิได้เสร็จเนาะครับ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะครับ
อยู่แบบนี้ไปก่อน
อืมอินดี้คักเนาะ
แบบบ้านๆ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฮ็ดตำบักหุ่งให้กิน
ตำบักหุ่งอยู่นี่บ่
แม่น
โอ้
มาหมู่เทพมากินข้าวนำกันมา
ได้การแท้ครับ
มา
นั่งกินข้าวมันไก่จานก็บ่มี
บ่มีหยังยังวะ
อืม คักขนาดแต่มันก็ดีเดะเนาะหิวก็ไปซื้อใกล้ๆเนาะอยู่ในเมืองเนาะ
แม่น เอา ถ้วยก็บ่มีใส่น้ำซุป แกะเอากินเด้อ
ได้ครับผมโอ้ยถนัดอยู่แล้วนี่
อืม
ทหารราบเนาะ ทหารราบเขากินแบบนี้แหละครับ
เออเอาลองชิมเบิ่ง
อืมดีบ่มื้อแบบนี้บรรยากาศแบบนี้
ดี
เลิกงานมาเนาะคันเฮ็ดคันเฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
นั่งกินหมูกระทะอยู่นี่เนาะครับ
แม่น ไปจั่งใด
อืมอื้อฮือ อืมสู้ชีวิตแบบนี้แหละ
มัก
สมัยมาบรรจุใหม่ๆก็อยู่แบบนี้เดะ
อ๋อ
แม่นครับ
อยู่ไง
บ่มีหยังที่จะนอนสาดจั่งซี้นะครับ
อืม
อืม นอนสาดอยู่นอนนำกันกับหมู่
อืม
อืม
เหรอ
อืม สามคนสี่คนนะครับ
มีตู้เย็นปะ
ตู้เย็นก็บ่ทันได้มีเอากระติกน้ำมาใส่เอานะกระติกน้ำแล้วก็ตักน้ำกินเอาครับแต่ก่อนนี่
อืม อืมอืม
แม่นบ่เข้าใจอยู่บ่
เอาน้ำแข็งใส่น้ำ
แม่นครับ ทีวีก็บ่มีดีอยู่มีโทรศัพท์เบิ่งได้ซุมื้อนี้
ใส่กระติก อืม Wi-Fi มีบ่ตอนนั้น
อืม คลื่นมันบ่ดีเน็ตอะ
อืม
อืม
คลื่นอยู่บ้านพักก็ไม่ดี
แม่นครับ นี่แหละกลับมาย้อนอดีตครับ
สู่ชีวิตใหม่พี่น้อง
อืม
ฝั่งนั้นก็กำลังถมดินนะคะทุกคน
มันบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
อืม
บ่มีที่ห้อยไงซื้อผลไม้มา
หอยกับประตูบ้านซะ
เบิ่งเจ้าของบ้านนางพี่น้องเอ้ยอืม
อื้อหือื
อ ม
แซ่บผลึก
ผลึก
คิดคิดว่าบ้านที่ใกล้สิแล้วมายามใดนะครับ
ประมาณปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นะครับสิได้เข้ามาอัปเดตเนาะครับ
แมน ใช่ปีใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตไม่หรอกจริงๆเราก็จะอัปเดตด้วยนะ
อัปเดตไปเรื่อยๆอยู่เนาะตอนเขาตอนขั้นตอนการเฮ็ดเนาะครับ
อืมอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้อง ถูกต้อง
อืม
แต่ตอนนี้หิวข้าวจนสั่นพี่น้อง
อืม
อืม
อืมมีมีแง่คิดหยังบ่ครับกับคนเฮ็ดบ้านใหม่ครับ
หึ
มีแง่คิดอิหยังบ่ครับประสบการณ์
ประสบการณ์เออเธอไล่หมาเราอย่างนี้ไม่ได้นะประสบการณ์คนเฮ็ดบ้านบ่ค่ะ
เออ อืม
บ้านยังทันแล้วเดี๋ยวว่ามีประสบการณ์ปานใดแต่ว่าอยากขอประสบการณ์คนที่แบบว่าเฮ็ดบ้านแล้ว
อืม
อืมว่ามันแบบใดแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีเนาะแต่ว่าทุกอย่างก็ดีหมดแหละที่ที่เราทำ
อืม ครับผม
มันอยู่ที่เราทั้งนั้นแหละหนูคิดว่านะความคิดความคิดหนูแล้วความคิดเธอ
อา ก็ได้เบิดครับ
เนาะแบบทุกอย่างที่เราคิดไว้ทุกอย่างที่เราจะทำอ่ะแอมคิดว่าเราคิดดีแล้วอืมทุกอย่างมันก็มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นอ่ะเพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัวอยู่แล้วไม่มีใครที่จะทำแบบไม่ดีหรอก
อืม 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 การทำบ้านบานปลายไหมครับ
ไม่ต้องพูดถึง
บานแน่นอน
บานแน่นอน
เราต้องเผื่องบไว้อย่างเดียว
อืมเบื่องบไว้อย่างเดียวนั่นก็อันนั้นอันนั้นก็อันนี้อยากให้มันดีที่สุดแมนค่ะอุ้ยไปอยากเก่งมากเลย
นั่นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้แม่นบ่ อืม
อืม
คันบ่คันบ่อยากได้ก็สิแบบนี้แหละครับ
นี่แหละค่ะ
โล่งๆแบบนี้เลยแหล้วติ
อืมปูสาดนอนสบายใจ
โล่งๆเออ อันนี้ก็สบายใจดี
อืมนี่ก็สบายใจคือกันพี่น้องแต่ว่าเขาก็อยากถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่เวลาไลฟ์สดจะได้แบบเจริญหูเจริญตาแบบว่าโอ้หมูแอม
อืม อืม
อันงามขึ้นเนาะ background งามขึ้นเนาะพัฒนาขึ้นเนาะอะไรอย่างงี้เออเราก็ต้องมีอะไรบ้างทุกคน
อื ม อา ครับผม
อืมต่อยอดได้พร้อม
ครับผม
อืมกินข้าวต่อได้ปะเนี่ย
โอเค
อย่างนี้ไปเหรอ
ไปก็ไปแล้วบ่
ไปเลยเหรอโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหนูจะมากินหมูกระทะอยู่บ้านแหละทุกคนวันนี้หมูเทศฟันไม่ดีนะคะก็เลยกินไม่ได้กินได้ข้าวกล้อง
โอเค อา ให้แขวหายก่อน
เออโอเคค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ